อ่าครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ cal นะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการตั้งค่า calibrate ปรับเทียบค่าการวิ่งนะครับของเครื่อง CNC ในกรณีที่ตัวเครื่องนะครับ เราอาจจะจำค่าพารามิเตอร์ไม่ได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ ค่าพารามิเตอร์หายนะครับ ต้องลงซอฟต์แวร์ใหม่ แล้วเราไม่รู้นะครับว่า เราควรที่จะไปหาค่าพารามิเตอร์อ่าตรงตำแหน่งนี้นะครับ มายังไงนะครับ ค่าที่มา สมมติเครื่องนะครับในซอฟต์แวร์อาจจะวิ่งไปที่ร้อยมิลแต่ว่าเครื่องไม่ได้วิ่งไปที่ ร้อย นะครับ อาจจะวิ่งเพี้ยนไป ห้าสิบ วิ่งเพี้ยนไป สองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการคำนวณนะครับ การหาค่ากันนะครับว่าค่ามันมีการคำนวณกันมายังไงนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยว เรามาดูสูตรคร่าวๆนะครับ สูตรการคำนวณนะครับ ก็คืออ่าตัวข้างบนนะครับ ระยะ เอส เอฟ ก็คือเป็นระยะซอฟต์แวร์นะครับ เรา ระยะที่มันโชว์ในซอฟต์แวร์นะครับ สมมติผมสั่งให้ในซอฟต์แวร์นะครับ วิ่งไปที่ระยะ พัน นะครับอ่า ระยะในซอฟต์แวร์มันโชว์ขึ้น พัน แต่ว่าแล้วก็หารด้วยระยะเครื่องอ่าระยะเครื่องข้างล่างคือเป็นระยะที่เครื่องวิ่งไปจริงนะครับ เครื่องวิ่งจริงเท่าไหร่นะครับ เอาระยะที่โชว์ในซอฟต์แวร์มาหารด้วยระยะที่วิ่งจริงนะครับอ่าแล้วก็ให้เราจดไว้ก่อน ทดไว้ก่อนนะครับอ่าทดไว้เป็น n ไปก่อน แล้วก็ให้เราเข้าไปที่พารามิเตอร์เครื่องนะครับ แล้วก็เอาค่าพารามิเตอร์เครื่องในขณะนั้นนะครับ จะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราแค่เอา cal แกน x ก็ให้เอาค่าพารามิเตอร์แกน x นะครับ มาหารด้วยจำอ่ามาหารด้วยจำนวนที่เราคำนวณออกมานะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นพารามิเตอร์จริง ๆ นะครับที่เราต้องใช้งานอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อ่าตอนนี้ผม เปลี่ยนพารามิเตอร์ใหม่แล้วนะครับอ่าก็คือใส่เป็นพารามิเตอร์มั่วๆนะครับ อ่าวิธีนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าพารามิเตอร์ก่อนนะครับอ่าหน้าพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนู Factory นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใส่ password นะครับ password ตามชื่อซอฟต์แวร์นะครับ เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ NC Studio นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ NC Studio นะครับ ก็กดเข้ามานะครับ อ่า แต่ว่าตัวนี้ผมกดเข้ามาแล้วมันก็ยังค้างอยู่หน้านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาลอง cal เป็นแกน y นะครับ ตอนนี้ค่าพารามิเตอร์มันอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราลองวิ่งที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ อ่า ให้เราหาจุด จุดเพื่อ zero เครื่องก่อนนะครับ อ่า เพื่อหาจุดไอ้นี่ก่อน เราต้องลองวิ่งนะครับ อ่า ให้มาที่ อ่า หน้าแรกก่อนนะครับ อ่า เรามาที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ผมจะวิ่งหาตำแหน่งก่อนนะครับ หาตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ อ่ามาทางนี้ อ่าตัวนี้ผมจะใช้จุดอ่าจุดประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าผมจะใช้ไอ้ตรงขอบเหล็กตรงนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้น อ่าเป็นจุดนับหนึ่งนะครับ เป็นจุดนับศูนย์อ่าแล้วก็เราก็มากด zero นะครับ ตัวนี้ผมจะ cal แกน y นะครับ อ่าสังเกตนะครับอ่า y ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ อ่าเรากดติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อ set zero นะครับ แล้วก็ลองวิ่งไปดูนะครับ อ่าเดี๋ยวขอเอาหัวขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวชน อ่าสังเกตนะครับ ตอนนี้ระยะซอฟต์แวร์ปิ้งวิ่งไปแล้ว อ่าเดี๋ยวผมเอาสัก เจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ อ่าเจ็ดร้อย อ่าเจ็ดร้อยนะครับ ระยะแกน y ที่เจ็ดร้อยนะครับ แล้วเรามาดูระยะจริงนะครับ ที่เครื่องวิ่งไปเท่าไหร่ อ่าระยะที่เครื่องวิ่งไปนะครับ วิ่งไป อ่าสองร้อย แปดสิบแปดมิลนะครับ สองร้อยแปดสิบแปดมิล ระยะ อยู่ที่สองร้อยแปดสิบแปดมิลนะครับ สองร้อย สองร้อยแปดสิบแปดอ่าสองร้อยแปดสิบแปดตัวนี้นะครับสองร้อยแปดสิบแปดเป็นระยะที่ตัวเครื่องวิ่งจริงนะครับ เมื่อกี้ระยะในซอฟต์แวร์คือเจ็ดร้อยนะครับอ่า ระยะซอฟต์แวร์เจ็ดร้อยก็ให้เอาระยะซอฟต์แวร์นะครับ หารด้วยระยะที่ตัวเครื่องวิ่งไปจริงๆนะครับ แล้วก็คำนวณค่าออกมานะครับ อันนี้เราก็คำนวณด้วยเครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือเจ็ดร้อยนะครับ หารด้วยสองแปดแปดนะครับ ก็เท่ากับ สองจุดสี่สาม สองจุด สี่ สาม นะครับ สองจุดสี่สามศูนย์ห้า อ่า เอา ใส่เพิ่มนะครับ เพื่อความ ละเอียด แล้วก็ ให้เราเข้าไปดูที่พารามิเตอร์เครื่องนะครับ อ่า พารามิเตอร์เครื่องนะครับ ก็กดมาที่ พารานะครับ แล้วก็ อ่า เมนู เมนู Factory นะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ เอ็น ซี Studio นะครับ อ่า เมื่อกี้เราทำการวัดไปเป็นระยะของแกน y นะครับ อ่า ก็ให้เราเอาพารามิเตอร์ของแกน y นะครับ มาคำนวณ ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ จุดศูนย์สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้หารด้วย อ่า ให้หารด้วยค่าที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นระยะซอฟต์แวร์หารด้วยระยะจริงนะครับ ให้เอาค่านี้นะครับ มาหารนะครับ เป็น สองจุด สี่สามศูนย์ห้า นะครับ สองจุดสี่สามศูนย์ห้า อ่าแล้วเราก็มาลองคำนวณกันดูนะครับ พารามิเตอร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าสี่หนึ่ง อันนี้คือค่าพารามิเตอร์ แล้วก็หารด้วย สองจุด สี่สามศูนย์ห้า นะครับ ที่เป็น ค่าที่อ่าที่เป็นค่าเบี่ยงเบนนะครับ ที่เราคำนวณจากระยะซอฟต์แวร์ แล้วก็ระยะเครื่อง วิ่งจริงนะครับ มาคำนวณกัน เท่ากับนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์นะครับ ที่เราต้องเอาไปกรอกนะครับ อันนี้เราก็จดไว้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้า แล้วเราก็มาที่ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้า นะครับ อ่า ตัวนี้ผมใส่แค่ค่าแกน y ก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็กด apply ตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อยืนยันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะลองวิ่งแกน y ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าค่าตรงหรือเปล่านะครับ อ่า เราก็ไปที่หน้าแรกกันนะครับ อ่า ผมจะเริ่มต้นที่จุดเดิมนะครับ คือตำแหน่งขอบเหล็กตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด set zero เหมือนเดิมนะครับ set zero แกน y นะครับ อ่า แล้วก็ลองวิ่งดูนะครับ อ่า ผมจะวิ่งมาที่ สามร้อย มิลนะครับ อ่า ตัวนี้ สามร้อย มิลนะครับ แล้วเราก็ลองวัดดูนะครับ อ่า ตัวนี้คือเป๊ะนะครับ สามร้อย มิลนะครับ จากขอบเหล็กมาชนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องวิ่งมา สามร้อย มิลนะครับ โอเค ปิดเลย